ครับสวัสดีนักเรียนชั้นป สาม ทุกคนนะครับ วันนี้พบกับครูแจ็คอีกครั้งนะครับ ในรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับ เป็นบทที่สาม บรรพบุรุษไทยนะครับ บุคคลสำคัญที่ เป็นบรรพบุรุษไทยที่เราจะเรียนในวันนี้ท่านแรกนะครับ ก็คือพระมหากษัตริย์ที่ชื่อว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เดี๋ยวเนื้อหาเป็นยังไงเราไปเรียนกันเลย บุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับ มีจำนวนมาก มีทั้งพระมหากษัตริย์ เชื้อพระวงศ์ ขุนนาง และสามัญชน ทุกท่านล้วนมีส่วนสำคัญในการสร้างสรรค์ชาติไทยในด้านต่างๆ ซึ่งเนื้อหาวันนี้เราจะเรียนในเรื่องของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับ ทรงเป็นพระมหากษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยา ทรงครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม จนถึง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด พระองค์ทรงเป็นผู้นำที่มีความเข้มแข็ง ทรงมีการประกาศอิสรภาพจากพม่า และได้วางรากฐานความมั่นคงให้แก่กรุงศรีอยุธยา ผลงานที่สำคัญของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ด้านที่หนึ่งนะครับ ด้านการเมืองการปกครอง พระนเรศวรทรงประกาศอิสรภาพจากพม่าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นการเสียกรุงครั้งที่หนึ่งนะครับ โดยกรุงศรีอยุธยาของเราเนี่ยนะครับ เสียกรุงมาทั้งหมดสองครั้งนะครับ ครั้งที่หนึ่งก็เป็นพระนเรศวรนะครับ เป็นผู้กอบกู้นะครับ ส่วนครั้งที่สองเป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ พระราชกรณียกิจนะครับ ด้านการเมืองการปกครองข้อที่สองก็คือมีการส่งเสริมความเข้มแข็งมั่นคงให้แก่กรุงศรีอยุธยา ด้วยวิธีการต่างๆ เช่นมีการสร้างป้อมและคูเมือง เพื่อเป็นป้อมปราการป้องกันข้าศึก มีการปราบปรามหัวเมืองต่างๆ เพื่อเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับอาณาจักรอยุธยา ทรงปรับปรุงการปกครองให้มีความเข้มแข็ง และมีการจัดการควบคุมไพร่พลนะครับ ให้มีความเข้มงวด อีกทั้งพระราชกรณียกิจที่สำคัญที่คนไทยไม่อาจจะลืมก็คือทรงทำสงครามยุทธหัตถี หรือเป็นการรบบนหลังช้าง โดยการชนช้างของพระนเรศวรนะครับ ชนกับพระมหาอุปราชของพม่า เมื่อปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า พระมหานเรศวรนะครับ สามารถทำสงครามยุทธหัตถีเอาชนะได้ จึงทำให้พม่าไม่กล้าส่งกองทัพเข้ามารุกรานกรุงศรีอยุธยาเป็นเวลานานหลายร้อยปี ครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ซึ่งสร้างเป็นภาพยนตร์ในตำนานสมเด็จพระนเรศวรนะครับ ก็เรียกว่าสงครามยุทธหัตถีนะครับ สงครามยุทธหัตถีก็จะเป็นการรบของกษัตริย์นะครับ โดยเป็นการรบระหว่างกษัตริย์กับกษัตริย์ด้วยกันนะครับ โดยเป็นการชนช้างนะครับ ซ้ายมือนะครับ ก็จะเป็นช้างของพระมหาอุปราชนะครับ หรือพระมหาอุปราชามังสามเกียรตินะครับ ส่วนด้านขวามือจะเป็นสมเด็จพระนเรศวร ซึ่งการรบนะครับบนหลังช้าง ช้างของสมเด็จพระนเรศวรนะครับเสียเปรียบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขนาดตัวนะครับแล้วก็ระหว่างการรบแต่ด้วยพระปรีชาสามารถทำให้พระนเรศวรนะครับสามารถ ฟัน พระมหาอุปราชนะครับจนสิ้นพระชนม์บนคอช้างและทำให้กรุงหงสาวดีนะครับไม่กล้าส่งกองทัพเข้ามารุกรานกรุงศรีอยุธยาหลายร้อยปีจนกระทั่งเสียกรุงครั้งที่สองนะครับซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับเป็นเหตุการณ์สำคัญประวัติศาสตร์เหตุการณ์หนึ่งนะครับของกรุงศรีอยุธยาซึ่งเล่าขานกันมาสืบทอดมาจนถึงปัจจุบันนะครับและเป็นสงครามที่ควรค่าแก่การสดุดีของพระมหากษัตริย์ที่มีพระนามว่าพระนเรศวรมหาราช ครับพระนเรศวรนะครับถึงแม้ว่าจะเด่นในเรื่องของการสร้างความมั่นคงให้กับกรุงศรีอยุธยาแล้วนั้นพระองค์นะครับยังมีพระราชกรณียกิจที่สำคัญก็คือด้านความสัมพันธ์กับชาวต่างชาตินะครับพระนเรศวรมหาราชทรงเห็นความสำคัญในการติดต่อกับชาวต่างชาติโดยมีการผูกมิตรกับจีนเพราะการติดต่อค้าขายกับจีนนะครับทำให้กรุงศรีอยุธยานะครับได้รับผลตอบแทนที่สูงในจดหมายเหตุของจีนบันทึกไว้ว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงเสนอว่าจะมีการส่งกองทัพไปช่วยจีนรบกับญี่ปุ่นที่มารุกรานเกาหลีซึ่งเป็นเมืองในความดูแลคุ้มครองของจีนด้วยอีกทั้งพระองค์นะครับยังมีความสัมพันธ์ทางการทูตกับโปรตุเกส ซึ่งโปรตุเกสนะครับก็จะมีปืนไฟนะครับมาขายให้กับกรุงศรีอยุธยานะครับพระนเรศวรจึงเล็งเห็นความสำคัญในการเจริญสัมพันธไมตรีกับโปรตุเกสนะครับอีกทั้งยังมีการส่งทูตไปเจริญพระราชไมตรีกับกษัตริย์ฮอลันดาอีกด้วยนะครับฮอลันดาปัจจุบันก็คือประเทศฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์ที่เรารู้จักกันดีนะครับ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับมาถึงงานในชั่วโมงนี้ให้นักเรียนนะครับทำใบงานประวัติศาสตร์ใบงานที่เจ็ดนะครับที่คุณครูแจกไว้ให้ โดยให้นักเรียนนะครับตอบคำถามทั้งหมดสามข้อนะครับ ให้สัมพันธ์กับ เรื่องที่นักเรียนเรียนในวันนี้นะครับข้อที่หนึ่งก็ถามว่าบุคคลท่านนี้คือพระมหากษัตริย์ที่ชื่อว่าพระ อะไรนะครับผลงานสำคัญสองด้านนะครับให้นักเรียนเขียนสรุปมานะครับ สองจุดหนึ่ง นะครับในเรื่องของการเมืองการปกครองนะครับพระมหากษัตริย์ท่านนี้นะครับมีพระราชกรณียกิจหรือผลงานสำคัญนะครับด้านการเมืองการปกครองอย่างไรนะครับ ข้อที่สองนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์กับต่างชาตินะครับพระมหากษัตริย์ท่านนี้นะครับมีความสัมพันธ์กับต่างชาติอย่างไรบ้างนะครับให้นักเรียนเขียนมาพอเข้าใจนะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อเขียนเสร็จอย่าลืมนะครับเขียนชื่อนามสกุลชั้นและเลขที่ให้เรียบร้อยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทเรียนในวันนี้เรื่องของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับนักเรียนอย่าลืมนะครับทำงานตามที่ได้รับมอบหมายนะครับแล้วเราพบกันในชั่วโมงต่อไปนะครับวันนี้คุณครูก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ